สรรพากรจะนำยอดที่ฝากเข้าบัญชีมาพิจารณาไหมคะแม้ว่ายอดฝากเข้าจะไม่ถึง400รายการไม่ถึง2ล้านบาท ในกรณีซื้อของจากในประเทศสมมุติราคาสินค้าเนี่ย100บาทนะครับ ถ้าผู้ขายออกบิลเป็นค่าของ100และค่าขนส่ง20รวมมูลค่าก่อน VAT 120นะครับอันนี้คือกรณีแรกหรือกรณีที่2ออกเป็นบิลค่าของเลย120ไม่ทราบว่ามีผลต่างกันหรือไม่นะครับ สวัสดีค่ะอาจารย์สรรพากรแนะสรรพากรจะนำยอดที่ฝากเข้าบัญชีมาพิจารณาไหมคะแม้ว่ายอดฝากเข้าจะไม่ถึง400รายการไม่ถึง2ล้านบาท คือการที่สรรพากรแจ้งว่านะครับ400รายการและ2ล้านบาทเนี่ยคือเป็นกฎหมายที่บังคับให้ธนาคารเนี่ยส่งข้อมูลให้กับสรรพากร เป็นส่วนหนึ่งในการเป็นฐานข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยนะครับดูในเรื่องของการที่จะมาตรวจสอบเรื่องภาษีบุคคล ดังนั้นแม้ไม่ถึง400รายการเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าสรรพากรเข้าตรวจสอบก็มีสิทธิ์นะครับที่จะเข้าตรวจสอบได้ฉะนั้นไอ้การที่บอกว่าธนาคารส่งข้อมูลให้สรรพากรเนี่ยนะ 3,000 รายการไม่ว่าจะเป็นเงินเท่าไหร่หรือ400รายการและมากกว่า2ล้านบาทเนี่ย นะส่วนนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นทุกครั้งที่ธนาคารส่งอาจจะไม่ถูกตรวจสอบก็ได้ นะครับฉะนั้นเราก็จะมั่นใจไม่ได้นะครับว่าไม่ถึง400รายการแล้วจะถูกตรวจสอบไหมนะครับอาจจะถูกตรวจสอบก็ได้นะครับเราก็ต้องเตรียมรับมือไว้นะครับคุณแดง ในกรณีซื้อ ของจากในประเทศสมมุติราคาสินค้าเนี่ย100บาทนะครับ ถ้าผู้ขายออกบิลเป็นค่าของ100และค่าขนส่ง20รวมมูลค่าก่อน VAT 120นะครับอันนี้คือกรณีแรกหรือกรณีที่2ออกเป็นบิลค่าของเลย120ไม่ทราบว่ามีผลต่างกันหรือไม่นะครับความจริงแล้วไม่มีผลเลยนะครับไม่มีผลต่างกันเลย นะกรณีนี้เนี่ยถือว่าเป็นการขายสินค้าทั้งคู่ คุณไม่จำเป็นจะต้องแยกเอกสาร นะครับไม่ต้องแยกเอกสารเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ มีการประกอบธุรกิจขนส่ง นะครับเป็นปกติแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแยกเอกสารเพราะยังไงก็แล้วแต่ก็ถือรวมเป็นค่าสินค้าทั้งสิ้นนะครับ120แล้วก็คูณ 7% นะครับนะเว้นแต่ว่าคุณมีการประกอบการขนส่งเป็นปกติ นะครับดังนั้นก็สามารถแยกได้ค่าของแค่100เดียวนะครับแต่จากคำถามเนี่ยสรุปได้เลยนะครับว่า คุณจะแยกหรือไม่แยกยังไงคุณก็มีฐานภาษีมูลค่าเพิ่มที่120นะครับก็120คูณ 7% ครับ